มองทะเลดูแสงจันทร์ลอยยวนใจ แล้วทำไม คืนนี้ไม่มีเธอ จันทร์กับใจทอแสงลงไกล ลืมตาไร้คุณค่า อยู่น้ำทะเล ที่ไกลๆว่าจันทร์อยู่สูงสูงขึ้นไป ไกลจนลับตา ยังส่องแสงลงมาได้ เธอเป็นคนอยู่บนที่สูงสูงซะจนมีคนท้อใจ จนต้องร้องไห้ ไกล เหลือเกิน เพียงในความคิดคำหนึ่ง จันทะเลคงสร้างความงามเกินไป ฉันจึงได้ ลงไปจนลืมตัว มองทะเลก็เพลอกันไป คนเดียวเธอไม่เกี่ยว ไม่เห็นไม่เข้าใจ ที่ใครๆว่าจันทร์อยู่สูงสูงขึ้นไป ไกลจนลับตา ยังส่องแสงลงมาได้ เธอเป็นค อยู่บนที่สูงสูงซะจนมีคนท้อใจ จนต้องร้องไห้ ไกลเหลือเกิน เอื้อมไป ก็ไม่ ถึง เพียงในความคิดคนหนึ่ง
โตโน่เดอะสตาร์นะครับก็มาแสดงมินิคอนเสิร์ตเนี่ยถือว่ายาวนานพอสมควรนะครับเราก็เลยต้องแบ่งนะครับเป็น2ตอนครับตอนนี้ก็เป็นตอนแรกนะครับเป็นการเรียกน้ำย่อยไปก่อนเดี๋ยวตอนที่2ครับก็จะมีการร้องเพลงแล้วก็การแสดงเพลงบนเวทีอีกเยอะแยะนะครับต้องติดตามในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับตอนที่2ยังไม่รู้ว่าจะออกในสัปดาห์ไหนนะครับก็นั่งชมอยู่ทางบ้านรอเชียร์รอชมโตโน่กันแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นที่มันน่าสนใจมากกว่านี้เราก็จะเอามาออกก่อนนะครับส่วนโตโน่ก็อาจจะเลื่อนเป็นสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ต่อๆไปเรื่อยๆก็ใครเป็นแฟนโตโน่ก็รอเชียร์รอชมกันแล้วกันนะครับก็นี่เป็นแค่ตอนแรกเดี๋ยวจะมีตอนที่2ให้ได้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ทางรายการ Big ชวนชมของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับถ้าใครพลาดชมในช่วงเวลานี้ก็ตรงนี้แล้วกันครับเวลารีรันสามารถติดตามได้ตลอดทั้งวันนะครับดูไม่ทันดูครึ่งกลางๆหรือว่าชมแล้วอยากชมอีกก็ได้นะครับสำหรับโตโน่ซึ่งเป็นขวัญใจของ The Star ปีที่ผ่าน มานะครับผมก็ถือว่าเป็นปีที่ ช่วงที่โตโน่ประกวดเนี่ยถือว่ามีกันแล้วก็มีฤทธิ์แล้วก็มีโตโน่ที่ถือว่าโอ้โหเป็น3หนุ่มที่แบบ แฟนๆเนี่ยเชียร์กันเยอะจริงๆนะครับแต่โตโน่เนี่ยตกรอบในรอบ3คนไปก็เหลือกันกับฤทธิ์ที่เข้าไปชิงกันนะครับผมส่วนกันก็ได้ เป็นเดอะสตาร์ในปีนั้นนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบก็ชมในเวลานี้แล้วก็แฟนเพจตัวนี้นะครับสามารถไปติดตามกิจกรรมดีๆครับแล้วก็รายการของเราย้อนหลังกันได้แล้วก็ไปพูดคุยนะครับผ่านทางแฟนเพจตัวนี้ครับ facebook.com/bigcable หนองคายครับสำหรับนี้ผมแล้วก็ทีมงานหมดเวลาแล้วจริงๆครับไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สร้างรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำใจฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนกับโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หัวใจ